ตอนนี้คนไทยเราเนี่ยพูดภาษาไทยน้อยลงมาก มีคำมาทับศัพท์ มีภาษาต่างประเทศเข้ามาแทน หรือว่าบางทีพูดไทยแต่ว่าสำเนียงเทศนะคะพูดไม่ชัดตัดคำน้ำเสียงเพี้ยน เลียนแบบดารา หรือว่าจะเห่อภาษาต่างประเทศ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าน่าเป็นห่วง การที่เป็นคนไทยหรือเป็นเจ้าของภาษาเนี่ยจะแค่รู้ภาษาใช้ภาษา เพื่อเป็นเครื่องมือในการสื่อสารเพื่อสนองความต้องการของตัวเองอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ เขาจะต้องรักภาษา เขาจะต้องรักษาภาษา เขาจะต้องสืบสานภาษาในฐานะที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติ ในฐานะที่อาจารย์เป็นคนไทยนะคะ อาจารย์ก็จะมีความรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของภาษานะคะ เราเป็นคนไทย เราเป็นเจ้าของภาษา เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจารย์จึงคิดโครงการหมอภาษาพัฒนาเยาวชน ถ้าคนไทยไม่ภูมิใจที่จะพูดภาษาไทย ไม่พอใจที่จะพูด ไม่ภูมิใจ ไม่รักภาษาไทย ไม่คิดที่จะใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง แล้วใครล่ะคะ ชาติไหนเขาจะมารักภาษาของเราเหมือนกับเรา โครงการหมอภาษาพัฒนาเยาวชน เริ่มตั้งแต่ปี 2542 พอรัฐบาลประกาศให้มีวันภาษาไทยแห่งชาติ เราคิดที่จะสร้างโครงการนี้ขึ้นมา ก็ได้คิดแล้วก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดย วิธีการหรือว่าเทคนิควิธีของเราเนี่ย เราก็เปลี่ยนรูปแบบหรือว่าสถานการณ์ในการเรียนรู้ แทนที่เด็กจะนั่งเรียนในห้องสี่เหลี่ยมเหมือนปกติ เหมือนการเรียนการสอนในเดิมๆที่ทำกันมา เด็กก็เบื่อไม่ท้าทาย รู้สึกจำเจ ก็เบื่อภาษาไทย เจตคติต่อการเรียนการสอนภาษาไทยไม่ดี พอเรามาเปลี่ยนรูปแบบวิธีการเรียนรู้เนี่ย เขาก็จะตื่นเต้นขึ้นนะคะ คือเรามาสร้างเป็นสถานการณ์จำลองนะว่าการออกเสียงภาษาไทยไม่ถูกต้องไม่ชัดเจนเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นโรคอย่างหนึ่งที่ต้องบำบัดรักษาถ้าไม่รักษาปล่อยไว้อาจจะกลายเป็นโรคเรื้อรังได้ วิธีการรักษาเนี่ยก็เหมือนกับการเข้าไปรักษาในโรงพยาบาล หรือว่าในคลินิก คือเข้าไปก็ต้องทำประวัติ แล้วก็เข้าไปพบหมอเพื่อให้วินิจฉัยโรค ว่าเราเนี่ยเป็นโรคอะไรถึงมาหาหมอ เราก็จะมีแบบวินิจฉัยให้อ่าน เสร็จแล้วเมื่อรู้ว่าเป็นโรคอะไรแล้ว เขาก็จะไปต่อนะไปแก้โรคนั้นแต่ละโรคคือบำบัดเฉพาะโรค โรคเหล่านี้คือโรคสมมุติ นะคะไม่ใช่โรคจริง คือสร้างขึ้นมาเพื่อให้รู้สึกตระหนัก หรือว่าตระหนกก็ได้นะคะ อาจจะกลัว ว่าแหมเป็นโรคที่น่ากลัวต้องรีบบำบัดรักษานะ โดยจุดประสงค์จริงๆแล้วก็คือเราต้องการที่จะแก้ปัญหาการใช้ภาษาไทยที่ไม่ถูกต้องของทั้งของประชาชนของสื่อมวลชนเด็กเยาวชนนะคะแล้วก็ผู้สนใจทั่วไปเนี่ยคือต้องการที่จะขยายเครือข่าย แนวร่วมในการอนุรักษ์เชิดชูคุณค่าของภาษาไทยออกไปให้กว้างขวางนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราทำได้แล้วเรามีเครือข่ายหมอภาษาอยู่ทั่วประเทศเลยนะเพราะว่าเราบูรณาการเข้าไปในระบบการเรียนการสอนนะคะอาจารย์ทำขึ้นมาเป็นหลักสูตรสาระเพิ่มเติมให้เรียนในชั่วโมงเรียนได้ด้วยนะคะแล้วก็จัดเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตรจัดเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจะทำเป็นชุมนุมจะทำเป็นชมรมนะคะอันนั้นก็คือในระบบโรงเรียนทำนะคะแล้วในส่วนของโครงการของเราหรือว่าเครือข่ายก็สามารถที่จะออกไปเผยแพร่ด้วยการไปจัดกิจกรรมตามงานทางวัฒนธรรมงานทางวิชาการต่างๆจัดสาธิตจัดอบรมครูจัดค่ายเยาวชนหมอภาษาให้วัยรุ่นให้เด็กเนี่ยที่สนใจเนี่ยสมัครเข้ามาอบรม แล้วก็ยังเปิดเป็นศูนย์นิเทศปฏิบัติการสนับสนุนเครือข่ายอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประชาชนทั่วไปก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้ ก็อยากจะขอนะคะให้เด็กให้วัยรุ่นให้สื่อมวลชนให้ทุกคนหันมา ให้ความสำคัญกับการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง เริ่มต้นที่ตัวเราเองไม่เป็นผู้ที่ทำให้ภาษาผิดพลาดหรือว่าบกพร่องเสียเองอันนี้ก็จะเป็นการช่วยอนุรักษ์ภาษาไทยได้ในระดับหนึ่ง อาจารย์คิดว่าอาจารย์พอใจในระดับหนึ่งทีเดียวนะคะสำหรับความเปลี่ยนแปลงของคนในสังคมที่มีต่อการใช้ภาษาไทยค่ะ